สวัสดียามบ่ายครับผมครับ โอ้ กินข้าวลืมถอดหมวก บ่หล่อดอกครับ แต่อยากสิให้เบิ่งอันนี้ครับ อยากอีหลีครับ ผมย้านพี่น้องแล้วอยากนำ เรื่องของเรื่องก็คือจั่งซี้ครับ มากินข้าวนำกันครับ ลาบปลาดุกครับ ตั้งแต่มื้อวาน แช่ไว้ย้านมันบูดครับ พอดีหิวครับ เอา บ่เว้าโดนดอกครับ ผมหิว ประเด็นคือ ลืมเอาผักมานำครับ เอาจั่งซี้เลยได้บ่พี่น้อง บักพริกอ่อน หอม สดจากต้นครับ หมากพริกอ่อนครับ โอ้ มันได้บรรยากาศอยู่เด้ครับ มันแอบอรรถรสอยู่เด้ ปึ๊บ บ่มีผักแกล้ม กะเอื้อมมือไป ปั๊บ เข้าท่าครับ พี่น้องอยากกินนำผมแม่นบ่ <laughs> มาเด้อครับผม กินข้าวนำกันเด้อ ฮ้อนแดดกัน กินข้าวใส่หมวกก็บ่มีมารยาทละ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องเด้อครับ กดซับตะไคร้ให้ผมแน่ครับผม กดติดตาม กดระฆังแห่งดีครับผม เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ <laughs> เอา ค่อย ค่อยอีก เฮ็ดไปทั่ว ย้านพี่น้องหิวนำ ผมหิวบักคัก มันได้อรรถรสดีๆ ครับ อยากกินผักบ่ต้องไปเด็ดในจาน เด็ดอยู่ต้นเลยครับ มันได้อรรถรส ลองเบิ่งเด้อครับผม <laughs>